สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ที่นิด้านะคะ รายการทอล์กโชว์วิชาการที่นำสาระความรู้ดีๆ รวมทั้งข่าวสารการพัฒนาต่างๆ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือว่านิด้านะคะ มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมรับฟังกันค่ะ รายการของเราอำนวยการผลิตโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันดาวิสาศรีธัญรัตน์อาจารย์ประจำคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ วันพรุ่งนี้ค่ะ 13 เมษายนนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นวันสงกรานต์เท่านั้นนะคะ ยังเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ได้แก่วันผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะรายการวันนี้ที่นิด้าของเราก็เลยหยิบยกประเด็นค่ะ เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นมาพูดคุยกันค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดารารัตน์นะคะ อานันทนะสุวงศ์ค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสังคมสูงอายุนะคะ วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่าท่านอาจารย์ได้ศึกษาเกี่ยวกับสังคมสูงอายุมานะคะ อยากจะขอความรู้จากท่านอาจารย์ค่ะว่าจากที่อาจารย์ทำการศึกษาวิจัยเนี่ยค่ะ ท่านอาจารย์พบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็งานวิจัยของอาจารย์เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะอาจารย์
งั้นประเด็นแรกนี่จะขออนุญาตอธิบายนะคะว่า
ยินดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสังคมสูงอายุเนี่ยค่ะเราก็ได้รับมอบหมายมีหน้าที่ให้ดูแลศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสังคมสูงอายุเป็นยังไงนะคะสำหรับงานวิจัยที่เราทำเนี่ยเราได้เริ่มทำมาตั้งประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะคะแล้วเราก็ได้เริ่มเก็บข้อมูลในลักษณะที่เรียกว่าเป็น panel
ค่ะ
คือเก็บข้อมูลผู้สูงอายุหรือ กลุ่มตัวอย่างซ้ำในทุกๆรอบนะคะที่เราทำนี่เราเริ่มทำตั้งแต่ปี
อืม
2552 อันนั้นเป็น
ค่ะ
pilot คือเป็นโครงการนำร่อง เพราะวิธีการวิจัยเนี่ยมันการใช้กลุ่มตัวอย่างซ้ำเนี่ยมันก็มีเทคนิคอะไรต่ออะไรเฉพาะมีความยากลำบากพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราศึกษาหรือทางศูนย์ที่จะตั้งใจทำก็คือจะทำเป็นฐานข้อมูลของครัวเรือนของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ที่ผู้สูงอายุในที่นี้เนี่ยเรามองภาพไม่ใช่แก่ๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เริ่มศึกษาตั้งแต่อายุ 45 ครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุคืออายุ
อ๋อ
45 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ไปตลอดเนี่ยนะคะ ใน7มิติด้วยกัน ก็คือมิติทางด้านคุณลักษณะของครัวเรือนว่า ประกอบไปด้วย พ่อแม่พี่น้องการอยู่อาศัย เป็นกี่คนอะไรต่ออะไรพวกนี้
อืม
มีเรื่องของ โครงสร้างครัวเรือนระบบเกื้อหนุนกันภายในครัวเรือน มีมิติของสุขภาพกายใจ
ค่ะ
การทำงาน เรื่องของ รายได้เรื่องของทรัพย์สินหนี้สิน
อืม
เรื่องของความพึงพอใจในชีวิต ทั้งหลายทั้งปวงก็คือพยายามสร้างฐานข้อมูล
อืม ค่ะ
ในแง่ของ พฤติกรรมหรือชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุไทยในระดับครัวเรือนระดับปัจเจกบุคคลแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ
กรุ๊ปออกมาได้นะคะ นี้เราเริ่มทำ pilot รอบที่1ในปี 2552 แล้วก็ 2554 โดยได้รับการสนับสนุนจากทุนรัฐบาล
ค่ะ
ผ่านสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาแล้วก็สภาวิจัยหรือสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ส่วนในปี 2557 เนี้ยเราก็ได้เริ่ม National Survey ก็คือกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนประชากรระดับชาติได้
อืม ค่ะ
ก็เป็นการเก็บเริ่มต้น เป็นข้อมูลพื้นฐานรอบที่1ซึ่งเรากำลังอยู่ในระหว่างการเก็บค่ะ
ค่ะ
ก็ทั่วประเทศมีตัวแทนจากทุกภาคนะคะ
อืม
ทั้งหมด 5,600 ครัวเรือน
ค่ะ
ก็ได้ประสบการณ์เริ่มประสบการณ์ในระดับชาติแล้วก็ตั้งความหวังว่าเราคงจะมีฐานข้อมูลเริ่มต้น ในระดับประเทศได้
ค่ะ
ในปี 2558 นี้ค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าอีกไม่นานแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีฐานข้อมูลค่ะ
เพราะฉะนั้น7 มิติ เป็น สภาพ พฤติกรรมหรือชีวิตความเป็นอยู่ของครัวเรือนไทยเนี่ย ที่น่าสนใจของผู้สูงอายุเราก็มีผลิตบทความวิชาการ อย่างเรื่องของโครงสร้างครอบครัวกับระบบเกื้อหนุน
ค่ะ
นะคะว่า มีลักษณะพ่อแม่เกื้อหนุนลูกหรือลูกเกื้อหนุนพ่อแม่ยังไง
อืม
ลูกลำดับไหนลูกคนโตลูกคนที่สองคนที่สามช่วยเหลือพ่อแม่หรือเปล่าหรือพ่อแม่ต้องช่วยเหลือลูกยังไง
อืม <laughs> ค่ะ
ซึ่งมีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในภาพรวมเนี่ยนะคะก็คือว่า การเกื้อหนุนเนี่ย มันเป็นไปในทางที่ ข้างล่างขึ้นข้างบนก็คือลูก ช่วยเหลือพ่อแม่แต่ส่วนใหญ่เป็นช่วยการเงินนะฮะ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ช่วยเรื่องเวลาหรือเรื่องกำลังใจอะไรเลยเพราะทุกคนก็คงต้องยุ่งงาน
อ๋อ
ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือพ่อแม่ก็ช่วยลูกก็คือเป็นระหว่างข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ย
บัวลงล่าง
กับข้างๆคือลูกกับพ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วเกื้อหนุนกัน อันนี้ส่วนมากก็จะอยู่ในครัวเรือนที่พ่อแม่เนี่ยมีการศึกษา หรือมีงานทำนะคะแล้วถ้าครัวเรือนไหนมีลูกคนเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม
น่าสนใจมากลูกคนนี้จะเกื้อหนุนพ่อแม่ในจำนวนในเงินที่มากสูงที่สุดเทียบกับ ครอบครัว ผู้สูงอายุที่มีลูกหลายคน
อ้าว
คือลูกหลายคนเนี่ยเหมือนกับจะแบ่งหน้าที่กันแล้วก็ตกลงกันว่าใครจะดูแลพ่อแม่เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้สูงอายุไทยในตัวอย่างในไพลอตนะคะ
อืม ค่ะ
ประมาณปีละ 20,000 กว่าบาท เพราะเดือนหนึ่งก็ตกประมาณไม่ถึง
อืมค่ะ
2,000 ค่ะ
อืม
ทีนี้อีกงานหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความพึงพอใจ
ค่ะ
ในความสัมพันธ์ในครัวเรือน
ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าสิ่งที่ผู้สูงอายุ พึงพอใจมากที่สุดเนี่ย ในชีวิตเขาก็คือ สุขภาพเขาที่เขาคิดว่าเขาแข็งแรง
อืม ค่ะ
แล้วก็พึงพอใจน้อยที่สุดคือคู่สมรส
อ้าว <laughs> เป็นอย่างนั้นไปนะคะอาจารย์
นะใช่ซึ่ง ก็เป็นข้อค้นพบของเราที่ เราเริ่มเห็นว่าสังคมสูงอายุเนี่ยมันก็มี อะไรหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของการกำหนดนโยบายได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้งาน ที่เราทำในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับ สังคมสูงอายุในอาเซียน
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็ มองไปที่ กลุ่มประเทศหรือประเทศซึ่งมีประชากรสูงอายุมากที่สุดซึ่งพบว่าในอาเซียน11ประเทศเนี่ยสิงคโปร์
มากที่สุด
เป็นประเทศซึ่ง
อ๋อค่ะ
สังคมสูงอายุคือมีประชากร อายุ 60 ปีขึ้นไปเกิน 10%
อืม
นะคะแล้วก็เราก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็นซีรีส์ เพราะฉบับที่1นี้งานวิจัยปีนี้ซึ่งเพิ่งเสร็จไปเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของสิงคโปร์
ค่ะ
ก็มีการ ศึกษาเปรียบเทียบกับไทยบ้างในเรื่องของ dimension คือในส่วนมิติของการมีงานทำนะคะ
อยากจะเรียนรบกวนอาจารย์เล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงค่ะว่าผลจากการศึกษาที่สิงคโปร์เนี่ยค่ะสังคมสูงอายุที่นั่นเป็นยังไงบ้างค่ะ
ในแง่ของสิงคโปร์เนี่ยประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณ ที่เป็นสัญชาติสิงคโปร์เนี่ยนะคะ3 ล้านกว่าคนในปีประมาณปี5556เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้สูงอายุสัดส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 800,000 กว่าคนใน 800,000 กว่าคนนี้คือผู้ที่มีอายุ60
อืม
ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ประมาณสัก 10% ที่ยังทำงานอยู่
อืม
ซึ่ง การทำงานนี้เท่าที่เราดูจากตัวเลขข้อมูลสถิติเนี่ยจะเป็น สัดส่วนผู้ชายทำงานสูงกว่าผู้หญิง
ค่ะ
นะคะผู้สูงอายุผู้ชายจะทำงานมากกว่าผู้สูงอายุผู้หญิง ขณะเดียวกัน ค่าตอบแทนเขาต่อเดือนประมาณ 46,000 บาท
อืมที่นู่น
โดยเฉลี่ยนะคะทุกเพศแล้วก็พบว่าผู้ชายจะได้รับเงินเดือนสูงกว่าผู้หญิงเล็กน้อย
อืมค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ทั่วไปของสังคมสูงอายุแม้กระทั่งในประเทศไทย
<laughs> ค่ะ
แพทเทิร์นการทำงานของสิงคโปร์ผู้สูงอายุที่ทำงานเนี่ยกับไทยจะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ในแง่สัดส่วน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในแง่ของจำนวนนะคะ
ค่ะ
แน่นอนจำนวนของเรามากกว่าเขามหาศาลคือของเราเนี่ยมีผู้สูงอายุประมาณ เป็นล้านคนนะคะ
ค่ะ
ทำงานเนี่ยประมาณ2ล้าน3ล้านคนในปี
อืม
56 3ล้านกว่าคน
โอ้
แต่ว่าผู้สูงอายุเหล่านี้ที่ทำงานเนี่ยต่างกันกับสิงคโปร์คือสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะ แล้วก็พลเมืองน้อย
ค่ะ
สภาพทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยค่อนมาทางอุตสาหกรรม กับทางด้านของบริการ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเขาเนี่ยจะทำงานอยู่ในระบบ ที่นี้ก็คือมีระบบการจ้างงาน
อืม
มีประกันสังคม มีประกันสุขภาพมีระบบที่จะดูแล
ค่ะ
ในแง่กฎหมายอะไรต่างๆแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งแรงงานทั่วไปค่ะ
ค่ะ
เราทำงานนอกระบบ
อืม
มีเพียงในระบบก็คือระบบราชการแล้วก็ระบบจ้างงานภายใต้พรบจ้างงานคือภายใต้การดูแลของกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
แต่คนที่ทำงานภาคเกษตรคนขับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมคะหรือแม่ค้า
ขับรถรับจ้างอืมค่ะ
ทั้งหลายเนี่ย คนเหล่านี้ ไม่มีระบบ
รองรับเขาอืมค่ะ
การจ้างงานค่ะ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมาก ที่การทำงานในระบบเนี่ยอย่างสิงคโปร์เนี่ยมันก็จะมีกฎหมายรองรับทั้งในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องเงื่อนไขการจ้างอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ ระบบเงินเดือนสวัสดิการต่างๆระบบประกันสังคม
อืม ค่ะ
ระบบการออม ที่ทำให้คนทำงานต้องออมโดยทั้งสมัครใจแล้วก็โดยทั้งบังคับ แต่เมืองไทยเนี่ยในระบบ ซึ่งเป็นสัดส่วนน้อย20ไม่ถึง 20% เนี่ย เป็นการออมโดยบังคับ
อืม
กฎหมายบังคับว่าจะต้องออมเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมคะหักจากเงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เราก็เริ่มนะคะที่จะมีให้ออมโดยสมัครใจ อย่างพวก ที่เขาเรียก Provident Fund
ค่ะ
ในสิงคโปร์ก็ทำมา20กว่าปีแล้วนะคะ Central Fund ของเขา ตรงนี้เนี่ยเมืองไทยเราอยู่ในพรบประกันสังคม
ค่ะ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับผู้ที่ทำงานอยู่ในระบบหมด เพราะอย่างเกษตรกรชาวนาไม่มี แต่เราเริ่มที่จะพยายามที่จะให้มีระบบการออมแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่งระบบการออมแห่งชาติเนี่ย มันก็ยังไม่ออกมาเป็นพรบบังคับใช้
อืม
ซึ่ง ตอนนี้คณะคสช.รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ เพิ่งผ่านนะคะเข้าใจว่าผ่านสภาแล้วกำลัง
ค่ะ
ประกาศใช้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะนั่นก็หมายถึงว่าผู้สูงอายุไทยที่ทำงานนอกระบบเนี่ย สามารถที่จะ หักสัดส่วนรายได้ของตัวเองเดือนหนึ่งประมาณ50 บาท
อืม
แล้วรัฐบาลก็สมทบ
สมทบ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะตั้งเป็นกองทุนอยู่ในกองทุนการออมเนี่ยแล้วเมื่อเลิกงานหมายถึงว่าไม่อยากทำงานแล้วเราก็เกษียณแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ของ เงินมาได้
ค่ะ
เบิกเงินมาใช้ได้นะ
ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์การทำงานของผู้สูงอายุจริงๆแล้วในไทยกับสิงคโปร์ทั้งสองประเทศก็มีการทำงานของผู้สูงอายุทั้งคู่
ใช่ค่ะ
สถานการณ์ต่างกันเพียงแค่ระบบและนโยบายที่รองรับผู้สูงอายุที่ทำงานเท่านั้นเองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ทีนี้นอกจากระบบที่ประเทศไทยเรากำลังเริ่มที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยค่ะถ้าอาจารย์มี องค์ความรู้หรือว่าบทเรียนอะไรที่เราสามารถถอดมาจากการศึกษาที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะที่ประเทศไทยเราน่าจะนำมาเป็นแนวทางแล้วก็พัฒนา กระบวนการหรือระบบตรงนี้มากขึ้นไหมคะอาจารย์
คิดว่าสิ่งที่เรียนรู้จากสิงคโปร์ก็คือว่า สิงคโปร์นั้นเริ่มมองปัญหาสังคมสูงอายุจริงๆกับประเทศไทยเนี่ยใกล้เคียงกัน
ค่ะ
เพราะ องค์การสหประชาชาติ ได้เป็นตัวจุดประกายกันก่อนนั่นก็คือประมาณปี 2525 นะคะซึ่ง ในประเทศ ที่พัฒนาแล้วเนี่ย สังคมเขาเข้าสู่สังคมสูงอายุแล้วมันทุกประเทศเขาก็มีนโยบายมีอะไร ต่างๆมารองรับ ในฐานะประเทศสมาชิกเนี่ยค่ะก็ได้รับ แรงกระตุ้นจากองค์การสหประชาชาติในเรื่องของการเตรียมการสังคมสูงอายุ
ค่ะ
เพราะ ในจุดนี้เนี่ยสิงคโปร์ต่างจากประเทศไทยในแง่ที่ว่า สิงคโปร์เขาเริ่ม รัฐบาลให้ความสนใจก่อน มีการศึกษา ข้อมูลต่างๆขึ้นมาแล้วก็ ในการศึกษานั้นเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะ ในมิติ ของสังคมสูงอายุเนี่ย ของเขามีทั้งหมด6มิติด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่ง6มิติที่ว่านี้เนี่ยมันก็มีทั้งมิติของการที่ทำยังไงให้ผู้สูงอายุมีจุดยืนในสังคม
อื
คำว่าจุดยืนในที่นี้ก็คือว่า
ม
ปกติเราทำงานเราก็รู้ว่าเราเป็นใคร ตำแหน่งอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราออกจากงานแล้วอ่ะ
เราคือใคร
ในประเทศเราอยู่ในตำแหน่งอะไรใช่ไหมคะ
เออ อืมค่ะ
เราเป็นปู่ย่าเราเป็นตายาย แล้วยังไงอีก นะคะแม้กระทั่ง
ค่ะ
ใน family เราเองในครอบครัวเราเองเราอยู่ตรงไหน เพราะว่าลูกๆก็โต
อืม ค่ะ
หลานๆเล็ก มันมีช่องว่างอะไรบางอย่าง
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้จุดยืนที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
social integration นะคะ
ค่ะ
การเข้าร่วมเป็นกลุ่มหรือ อาจารย์คิดว่ามันคือเรื่องของการมีจุดยืนในสังคมเนี่ยก็เป็นนโยบายที่
ค่ะ
ด้านหนึ่งอันที่สองนี่เป็นเรื่องของสุขภาพการดูแลสุขภาพทั้งการรักษาพยาบาลการให้บริการรักษาพยาบาลฟรี
ค่ะ อืม
หรือต้องจ่ายเงินใน
อืม
ลักษณะที่ afford คือผู้สูงอายุสามารถที่จะจ่ายได้
ค่ะ
เรื่องของการมีงานทำ เขาก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าสังคมสูงอายุเนี่ย
อืม
คนกลุ่มนี้ จะทำยังไงเพราะว่า คน สูงอายุของสิงคโปร์ ในประมาณตอนนี้มันคือกลุ่มที่เราเรียกว่า Baby Boomer
ค่ะ
พวกที่เกิดหลังสงคราม Baby Boomer เนี่ยมีการศึกษาสูงมี expectation สูง มันจะต่างจากกลุ่มสูงอายุก่อนหน้านี้ซึ่ง
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ยากจนต้อง เสื่อผืนหมอนใบ ปากกัดตีนถีบอะไรทำนองนี้ในการที่จะอยู่รอดเพราะ expectation เขาอาจจะไม่ค่อยสูงนะ แต่พวกจบด็อกเตอร์จบปริญญาตรี
อืมค่ะ
<laughs> หรือว่าทำงาน
ตำแหน่งสูง
อีกระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็เขาก็ต้องคิดว่าจะจ้างงานจะขยายการจ้างงานจะปรับ สิ่งแวดล้อมในการทำงานอะไรยังไงเพราะในด้านของมิติการจ้างงานแล้วก็
อืม
การสร้างโอกาสพวกนี้ค่ะก็เป็นอันที่3อันที่4นี่ก็จะเป็นส่วนของ
ค่ะ
ทางด้าน เรียกว่า cohesion คือความกลมเกลียวมั้งคะกับการ
ค่ะ
conflict ในสังคมสูงอายุ
อืม
อย่างที่ คิดว่าอย่างตอนแรกที่พูดถึง position คือจุดยืนเนี่ย
ค่ะ
ครอบครัว เมื่อประเทศพัฒนาขึ้นเนี่ยครอบครัวก็จะ จากครอบครัวเดี่ยวขยายพ่อแม่ปู่ย่าตายายกี่ generation อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหลือ generation เดียว
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาขัดแย้งในครอบครัวเหมือนกัน
อืม
อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ครอบครัวจะมีความ สำคัญในการที่จะเป็นหน่วยสุดท้ายที่จะดูแลผู้สูงอายุคือเขาอยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยแก่อยู่กับที่ อยู่กับครอบครัว
ค่ะ
เขาว่า aging in place นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยแปลภาษาไทยดุยๆว่า
ว่าแกอยู่กับที่
ให้แก่อยู่กับที่นี่แหละอยู่ไม่ต้อง ไปที่ไหน
อืม
มัน จากนโยบายหลักตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เขาทอนออกมาเป็นตัวมาตรการอะไรต่ออะไรอีกหลายๆอย่าง ซึ่ง จุดที่สนใจตอนนี้ก็คือเรื่องของการจ้างงาน
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เรียนรู้จากการจ้างงานนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆของรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ย เราสามารถเรียนรู้ได้ว่า ออกนิดนึงค่ะสำหรับประเทศไทยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
issue หลักก็คือตรงนี้ฮะเรากำลัง
เรื่องการจ้างงาน
หาทางที่จะศึกษาเรื่องการจ้างงานของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาผู้สูงอายุ ได้ให้ทางวิทยาลัยประชากรแล้วก็ให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วยกันศึกษาในเรื่องของ โอกาสในการสร้างงานให้กับผู้สูงอายุ
อืม
มีผลงานวิจัยซึ่งกำลังดำเนินงานอยู่ น่าสนใจ ทีนี้สิ่งที่คิดว่าเราประยุกต์จาก ในส่วนของสิงคโปร์ก็คือการจ้างงานเนี่ย นโยบายการจ้างนี้ รัฐบาลสิงคโปร์คิดมา35ปี แล้วการขยายการจ้างงานหนึ่งในมาตรการที่สำคัญก็คือการขยายอายุเกษียณ
อืม ค่ะ
จาก เขาก็ทำเป็นขั้นตอนก็คือจาก55เป็น 60 60แล้วมาเป็น65ซึ่งเริ่มใช้ปีนี้
60 อ๋อ ค่ะ
นะคะ เป็นขั้นตอน
อืม
ในขั้นตอนของการเปลี่ยนตรงนี้เขามี dialogue ก็คือระหว่างผู้กำหนดนโยบายคือตัวแทนรัฐบาลซึ่งเขาตั้งเป็นคณะกรรมการ กับ ภาคเอกชนคือนายจ้าง แล้วก็สหภาพแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
มี dialogue กันตลอด นั้นไอ้ dialogue ตัวนี้มันสร้างความเข้าใจความเชื่อมั่น หรือวิธีการว่าเราจะทำยังไงถึงจะ harmonize ไปได้
ค่ะ
สิงคโปร์นี่ต้องการการลงทุนจากต่างประเทศด้วย
อ
เพืราะในทุนต่างประเทศเนี่ย
ม
เขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าระบบ การจ้างงานในประเทศเขาเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
จะต้องทำยังไง
อืม
สิ่งหนึ่งในการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุคือเขายอมให้นายจ้างลดค่าจ้าง ลง 10%
อ๋อ อ๋อ
ก็ระบุไว้ให้เลย
ค่ะ
นั่นก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจคือมีการทำคู่มือ มีการทำ Code of Conduct ให้กับนายจ้างว่าจะทำยังไงถึงการจ้างผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ไม่เกิดความรู้สึกเขาเรียกว่า discrimination
อืม
แล้วก็ smooth
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้างลูกจ้างที่สูงอายุ
ค่ะ
กับนายจ้างที่ จะทำ สัญญาจ้างงานกัน
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยมีมาตรการเสริมอย่างเช่นการเก็บภาษีสำหรับพัฒนาทักษะ แรงงานสูงอายุ
อืม
คือนายจ้างเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องเสียภาษี
ค่ะ
แล้วภาษีเนี่ยเก็บเข้ามาอยู่ในกองทุนส่งเสริมทักษะผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ
เมื่อนายจ้าง สร้างโครงการฝึกอบรมหรือ คอมมิชชั่นให้มหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานอื่นอบรมเนี่ยก็สามารถไปเคลมภาษีคืน
อืมจากตรงนี้ได้
เพราะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัว ด้านทักษะที่จะสอดคล้องกับการทำงาน
อืม
มีการให้คู่มือว่าจะ จัด ปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานยังไงให้ผู้สูงอายุ สะดวกสบายปลอดภัยให้มี flexible time ในการทำงาน
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานเอเจนซี่ในการพัฒนา ฝีมือหรือทักษะของแรงงานผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ
แล้วก็มี lifelong education ที่เขาใช้คำว่า
อืม
YAH YAH คือ Young at Heart <laughs> Program
<laughs> ค่ะ
ในการศึกษานะคะซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยสามารถก็ไปเรียน coursework แล้วได้ประกาศนียบัตร
อืม
จากนั้นเนี่ยสามารถมาเป็นอาสาสมัครทำงาน ทางด้านต่างๆได้
อืม
ก็คิดว่าเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากสิงคโปร์พอสมควรค่ะ
เรียกได้ว่าดูแลทั้งทางด้านนโยบายแล้วก็ทางด้านจิตใจด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ประโยชน์มากจริงค่ะฟังอาจารย์เพลินมากเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านมีผู้สูงอายุอยู่สองสามท่านเหมือนกันค่ะอาจารย์ก็วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะที่ได้สละเวลานะคะมาพูดคุยเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะคะให้กับทางรายการของเราค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนที่จะจากกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเหมือนเดิมค่ะหากท่านผู้ชมนะคะสนใจจะอัปเดตข่าวสารต่างๆจากนิด้านะคะสามารถติดตามได้ที่ www.nida.ac.th หรือถ้าสะดวกเป็นทาง Facebook นะคะ Facebook Fanpage NIDA Thailand ค่ะส่วนท่านที่อยากติดตามรายการรับชมย้อนหลังนะคะท่านสามารถติดตามได้ที่ tv.nida.ac.th นะคะหรือถ้าทางสะดวกเป็นทาง YouTube ก็ NIDA Thailand เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ